สวัสดีค่ะ คุณพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณพ่อชื่ออะไรคะ
สมพงษ์แก้วศรีครับ
น้องชื่ออะไรคะ
จินันฑิยากรณ์ แก้วศรีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรกันเอ่ย
มารับทุนการศึกษาครับ
ค่ะ น้องได้รับทุนตั้งแต่ปีไหนคะ
ปี 2564 ค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันเรียนอยู่ที่ไหนคะ
วิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปีค่ะ
เรียนชั้นไหนคะ
ปวส หนึ่งค่ะ
แล้วคุณพ่อมีลูกกี่คนคะ
มีมีลูกคนเดียวเลยครับ
มีลูกคนเดียวเนาะ คุณพ่อทำงานที่ไหนคะตอนนี้
ครับ ไอ้กุมภวาปีนี่ครับ
กุมภวาปี ลูกสาวก็อยู่ด้วยกันเนาะ
ครับอยู่ด้วยกันครับ
ค่ะ แล้วคุณพ่อกับน้องอยากขอบคุณใครที่มีโครงการขององค์การสงเคราะห์ทหารศึกที่มีทุนการศึกษาให้เราได้สอบชิงทุนแล้วเราได้มีทุนการศึกษาให้เรียนอยากขอบคุณใครคะ
ก็ขอขอบคุณไอ้องค์การทหารผ่านศึกเนี่ยครับ
ค่ะ ได้แบ่งเบาภาระใช่ไหมคะลดลดรายจ่ายของเรา
ใช่ใช่ครับ ลดได้เยอะเลยครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ได้เยอะมากเนาะ ก็ขอให้น้องตั้งใจเรียนนะคะ
ครับ
เพื่อจบมาก็จะได้มีงานทำดีๆ ตามที่เราได้ตั้งใจไว้นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ